แคนาดอกแรกของปีค่ะเพื่อนๆทุกคน เราเป็นคนที่ชอบดอกแคนาค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขามาตกอยู่บนต้นล่ำซำนะคะเพื่อนๆทุกคน ล่ำซำของเราก็โตขึ้นเยอะค่ะเพื่อนๆ มีหลายชั้นมากค่ะเพื่อนๆ ตื่นขึ้นมาจะรดน้ำต้นไม้มาเห็นดอกแคนาดอกแรกของปีค่ะเพื่อนๆ ตกลงมาอยู่บนต้นล่ำซำเราเลยต้องไปหยิบมือถือมาเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคน ต้นล่ำซำต้นเดิมค่ะเพื่อนๆ ต้นล่ำซำเป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกไว้ตั้งทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะว่าปลูกแล้วจะทำให้ ล่ำซำเหมือนชื่อต้นไม้ค่ะเพื่อนๆทำอะไรก็สำเร็จประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเรามีสองต้นค่ะเพื่อนๆอีกต้นอยู่ฝั่งขวาต้นนั้นไม่ค่อยโตไม่ค่อยงามไม่ค่อยได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะเพื่อนๆโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคน ดอกแคนา